สวัสดีครับทุกคน พบกับสัมมะปิพาไป Channel อีกเช่นเคย วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวร้านกาแฟ ร้านคิงคองคาเฟ่ครับ ไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยครับ ลงรถมาก็เจอคิงคองตัวใหญ่เลยครับ สำหรับใครชอบถ่ายรูป ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับสัมมะปิพาไป Channel ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะพาทุกคนเข้าไปในร้านกาแฟครับ คิงคองคาเฟ่ เข้าไปดูข้างในกันเลยครับ ว่าจะเป็นอย่างไรพอเข้ามาในร้านก็เจอเมนูเยอะแยะมากมายเลยครับทุกคน แต่ตัวกับผมก็ได้สั่งกาแฟไปแล้วหนึ่งแก้วครับ หลังจากรอกาแฟเราก็มาเดินชมวิวด้านนอกกันครับ บรรยากาศสุดยอดเลยมากเลยครับทุกคน วิวทิวทัศน์เหมือนกับได้อยู่ภาคเหนือเลยครับ สวยงามมากเลยครับ
ครับบรรยากาศภายในร้านครับ ก็ถือว่าโอเคครับลงตัวดีนี่เป็นบรรยากาศชั้นสองครับ ชมวิว ที่มองเห็นคืออ่างเก็บน้ำหนองค้อ บรรยากาศดีมากครับ เห็นอ่างน้ำเห็นภูเขาครับ เป็นที่นั่งพัก กินกาแฟชิลๆพาทุกคนเดินชมบนบรรยากาศข้างบนครับสวยงามมากเลยครับ อันนี้เป็นวัดเขาตะแบกครับ แล้วก็มองเห็นมันเป็นสะพานกระจกครับ บรรยากาศรอบๆถือว่าโอเคครับ ครับบรรยากาศอีก มุมหนึ่งครับ อันนี้ร้านคิงคองคาเฟ่ครับ ลมลื่น มากครับ น่ารักอีกมุมหนึ่ง บรรยากาศ ข้างนอกก็ ลมเย็นสบายครับ เย็นแบบธรรมชาติ สวย วิวตรงนี้สวยงามมากเลยครับ สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูป เก็บไว้ในความทรงจำ แล้วก็ไปต่อกันอีกชมอีกจุดนึงครับ มุมนี้เป็นมุมธรรมชาติที่สุดครับ เป็นที่พักผ่อนอีกที่หนึ่งที่ ถือว่าโอเคครับ กับบรรยากาศ เงียบสงบครับ คนไม่ค่อยเยอะ ครับคลิปนี้ก็ พาทุกคนมาเที่ยว ร้าน คาเฟ่ครับ คิงคองคาเฟ่เขาตะแบก ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมให้กำลังใจ กับช่องน้อยๆด้วยนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีสองห้าหกเจ็ด เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ